ตลาดปลา Fish Village นะครับอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับโดยที่ตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยนะครับวันนี้ Fish Bar ครับเราจะพาไปเดินเที่ยวที่ตลาดนี้กันครับเตรียมตัวออกเดินทางได้ ก่อนจะไปเราก็พิมพ์หาคำว่า Fish Village ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะปักหมุดแต่ว่าหมุดไปลงที่ร้านผลไม้ดองอะไรครับเนี่ย คือตัวคือตรงไหนกันแน่หรือเราอาจจะต้องพิมพ์ตลาดกลางปลาสวยงามครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ว่าจะทางไหนทางหนึ่งร้านผลไม้ดองนี้ก็อยู่ใน Fish Village นั่นแหละครับผมปักหมุดจากตลาดปลาจตุจักรนะครับไปถึง Fish Village เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับบวกลบนิดหน่อยนะฮะตามสภาพการจราจรไปเราตัดภาพไปที่ Fish Village กันเลยดีกว่า Fish Village หรือตลาดกลางปลาสวยงามราชบุรีบ้านโป่งนะครับ เขาเขียนไว้ว่าเขาเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับแล้วก็การเปิดให้บริการเนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับในทุกๆวันเลย ที่นี่มีสัตว์เลี้ยงอะไรขายบ้างครับแน่นอนครับชื่อว่าตลาดปลาแล้วก็ต้องมีปลาหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะปลาแม่น้ำปลาสวยงามอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ นอกจากปลาจิ้งจกน้ำเขาก็มีนะครับที่ตลาดนี้รวมถึงเต่าทั้งหลายแบบนี้ฮะเป็นเต่าเผือกนะครับหรือว่าเป็นเต่าบกก็มี หรือแม้กระทั่ง กิ้งก่าฮะกิ้งก่า จริงๆไก่นกกระรอกอะไรเหล่านี้เนี่ยเขามีหมดเลยนะแต่มันมีคนทำวิดีโอหายครับ แล้วมาที่นี่ไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์เลยนะครับเขามีทุกแบบเลยครับไม่ว่าจะตู้ปลาปั๊มน้ำนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในตู้ปลาทั้งหลายแหละมีครบวงจรในที่ตลาดแห่งนี้เลยครับ มาดูโซนต้นไม้กันบ้างดีกว่าครับก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดมากๆเลยครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่สายต้นไม้ซะด้วยไอเรามันคนมือร้อนนะเนาะปลูกอะไรก็ตายหมด เกือบลืมบอกไปเลยนะครับว่าทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับเขาจะมีตลาดนัดปลาจากเกษตรกรทุกวันอาทิตย์เลยครับ พูดกันให้เข้าใจง่ายแบบนี้ดีกว่าครับว่าถ้าตลาดปลาจตุจักรเนี่ยเขามีตลาดปลาวันพุธส่วน Fish Village เนี่ยก็จะมีตลาดปลาวันอาทิตย์ครับ ซึ่งตลาดปลาวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่าศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่จะไปเพราะว่าจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นมากเลยครับ เอาล่ะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแนะนำตลาดปลา Fish Village ครับใครอยากไปก็พิมพ์ใน Google ว่า Fish Village และเราก็จะไปเจอร้านผลไม้ดองในตำนานครับแล้วเจอกัน